เคยสงสัยกันไหมครับว่าบางทีร่างกายของเราเนี่ยกำลังพยายามส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงเราอยู่หรือเปล่า ในวันนี้เราจะมาลองถอดรหัสสัญญาณเหล่านั้นกันครับ ผ่านมุมมองที่ลึกซึ้งของการแพทย์แผนจีน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่า ถ้าเกิดอาการอย่างผิวที่ดูหมองคล้ำ หรือผมที่ร่วงเยอะผิดปกติเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญล่ะ แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญญาณเตือนที่ส่งมาจากข้างในร่างกายของเราเอง ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเขามองว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยก็เหมือนกับหน้าปัดบอกข้อมูลของรถยนต์เลยครับ มันคือกระจกที่สะท้อนสุขภาพของเครื่องยนต์ข้างใน หรือก็คืออวัยวะภายในของเราแบบตรงๆเลย ทีนี้ที่น่าสนใจมากก็คือความเชื่อมโยงที่เขาว่าไว้นี่แหละครับ อย่างเช่น ถ้าสีหน้าดูไม่สดใส อาจจะกำลังบอกใบ้ถึงปัญหาที่หัวใจอยู่ก็ได้ หรือถ้าผิวพรรณมีปัญหาก็อาจจะเกี่ยวกับปอด ส่วนคุณภาพของเส้นผมเนี่ยก็สะท้อนสุขภาพของตับกับไตได้โดยตรงเลยครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เวลาที่พลังงานข้างในของเรามันไม่พอเนี่ย ร่างกายจะเลือกซ่อมแซมอวัยวะภายในที่สำคัญก่อนเสมอครับ ผลก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของเรานี่แหละ ที่จะเป็นด่านแรกที่แสดงอาการฟ้องออกมาให้เห็น เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้น เรามาทำความรู้จักกับขุมพลังหลักสองอย่างในร่างกายกันดีกว่า นั่นก็คือชี่และเลือด ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนทุกระบบในร่างกายเราเลยครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะคะว่าชี่เนี่ยมันคือพลังชีวิตที่มองไม่เห็น คล้ายๆ กับกระแสลมเลยครับ มีหน้าที่ผลักดันให้เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าชี่ของเราอ่อนแอลง ต่อให้มีเลือดเพียงพอ การไหลเวียนมันก็จะติดขัดได้อยู่ดี ชี่กับเลือดเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่หูกันเลย แยกกันไม่ออกครับ ชี่เป็นตัวขับเคลื่อนเลือด ในขณะที่เลือดก็คอยหล่อเลี้ยงอวัยวะที่ใช้สร้างชี่ จะเห็นว่าทั้งปอด ม้ามแล้วก็หัวใจ ต่างก็มีบทบาทสำคัญทั้งนั้นเลย นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมอาหารที่เรากิน กับการหายใจของเราถึงส่งผลกับสุขภาพโดยตรง พอเราเข้าใจระบบการทำงานของร่างกายคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า อะไรกันนะ ที่มักจะเป็นตัวการเข้ามาทำลายความสมดุลนี้ รู้ไหมครับว่า อารมณ์ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะ แต่มันคือปฏิกิริยาทางกายภาพที่กระทบกับอวัยวะของเราได้เลย อย่างเวลาเรากลัวจัดๆแล้วรู้สึกปวดขมับจี๊ดๆนั่นแหละครับ คือตอนที่พลังชี่ของตับมันพุ่งขึ้นไปที่ศีรษะมากเกินไป ความเชื่อมโยงมันชัดเจนมากเลยครับ อย่างความกังวลที่มากไปก็อาจจะไปทำร้ายระบบย่อยอาหารหรือม้าม ความเศร้าโศกก็กระทบกับปอดโดยตรง หรือแม้แต่ความดีใจแบบสุดขีด ก็อาจจะส่งผลต่อหัวใจได้เหมือนกัน เห็นไหมครับว่าทุกอารมณ์ล้วนส่งผลต่อร่างกายเราทั้งสิ้น และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์อย่างเดียวนะครับ แต่นิสัยในชีวิตประจำวันของเรานี่ก็ตัวดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกที่ไปขัดขวางการทำงานของตับ หรือการกินอาหารไม่ดีที่ทำให้ม้ามอ่อนแอลง ไปจนถึงความเครียดเรื้อรัง ที่ทำให้พลังชี่ติดขัด ทั้งหมดนี้ล้วนบั่นทอนร่างกายเราจากข้างในทั้งนั้นครับ ลองนึกภาพร่างกายเราเป็นเครื่องยนต์อีกทีก็ได้ครับ ถ้าเราใช้งานมันตลอดเวลา ไม่เคยดับเครื่องตอนกลางคืนเลย สุดท้ายเครื่องมันก็จะร้อนเกินไป จนเกิดการอักเสบแล้วก็หมดไฟไปในที่สุด แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะมันมีข่าวดีคือ เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็ทำได้ง่ายสุดๆ เพื่อฟื้นฟูความสมดุลกลับมาครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวินาที การหายใจของเราเอง นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไม การฝึกหายใจถึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ในศาสตร์โบราณและหลายแขนง เพราะการที่เราควบคุมลมหายใจได้ ก็เท่ากับว่าเรากำลังบริหารจัดการพลังงานพื้นฐานของร่างกายได้โดยตรงเลย มาลองดูเทคนิคง่ายๆ ที่ใครก็ทำตามได้เลยนะครับ ขั้นแรก หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ นึกภาพว่าลมหายใจเดินทางขึ้นไปถึงกลางศีรษะเลย จากนั้นขั้นที่สอง หายใจออกช้าๆ ให้มีเสียงเบาๆ เหมือนเสียงคลื่นในลำคอ ขั้นที่สาม ให้รู้สึกว่าลมหายใจถูกปล่อยออกมาจากท้องน้อยจนหมดเกลี้ยง และสุดท้ายก็แค่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ช้าๆ อย่างตั้งใจครับ วิธีนี้จะช่วยให้ระบบประสาทสงบลง แล้วก็ทำให้ชี่และเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นมากเลย จริงๆ แล้วมีคำกล่าวคลาสสิกในการแพทย์แผนจีนประโยคนึงที่สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆ ครับ ความหมายของมันก็คือ เมื่อพลังงานที่ดี หรือพลังชีของเราแข็งแกร่งจากภายในแล้ว สิ่งไม่ดีจากภายนอกก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายเราได้ ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดก็คือการสร้างสภาวะภายในที่แข็งแกร่ง จากนิสัยที่ดี และอารมณ์ที่สมดุลนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเรา และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ไปลองคิดกันดูครับว่า วันนี้มีสัญญาณเล็กๆ อะไรบ้างที่ร่างกายกำลังส่งถึงเรา แล้วเราจะเลือกรับฟังเสียงนั้นอย่างไร การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าหน้าช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ